มากันแล้วนะคะ คุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านตลาดหุ้นไทยกับรายการ Business Line and Life กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้มีการติดตามรายการมาโดยตลอดนะคะขอให้ทุกท่านจงรวยจงรวยนะคะ
ค่ะ
และขอให้โชคดีโชคดีอยู่ในตลาดหุ้นตลอดชีวิต <laughs> ค่ะวันนี้นุ้ยนะคะนภาพรเปรื่องอารมณ์ก็จะมีข้อมูลเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้นุ้ยมีหุ้นน้องใหม่เมื่อช่วงเช้านี้ฮอต
ชื่อเต็มๆ
ชื่อเต็มๆว่าบริษัทนะคะโค้ดเฟอร์นิเทคจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะหรือว่า ตัวย่อ
East Coast นะฮะ
ECF นั่นเอง
ค่ะ ECF เป็นธุรกิจอะไรยังไงคะ
ค่ะ ECF ค่ะ บริษัทนี้นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับจำหน่ายและเฟอร์นิเจอร์ไม้ particle นะคะกระดาษปิดผิวค่ะแล้วก็ไม้ยางพาราแปรรูปค่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ไม้ยางพาราเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นพวกโต๊ะตั้งเฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะพี่ม่อน
เอาไปตกแต่งบ้านที่อยู่อาศัยได้
ใช่โต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เมื่อช่วงเช้าก็เรียกว่าฮอตเลยนะคะซึ่งหุ้นตัวนี้ค่ะเข้าอยู่ในตลาด
ค่ะ
MAI นะคะเป็นวันแรกค่ะ
ค่ะ
โดยมีบริษัทนะคะบล.โนมุระพัฒนสินนะคะเป็น underwrite ค่ะปรากฏว่าช่วงเช้านะคะเปิดตลาดหุ้นอยู่ที่3บาท10สตางค์ค่ะเพิ่มขึ้นนะคะบาท90สตางค์ค่ะโดยราคาจองค่ะอยู่ที่บาท20สตางค์เรียกว่าขึ้นถึง
โอ้ ค่ะ
158.33% เลยทีเดียว
ค่ะ
โดยมีทางผู้บริหารนะทางด้านคุณอารักษ์สุขสวัสดิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการนะคะบริษัท East Coast Furniture ค่ะก็ได้บอกว่านักลงทุนนี้นะคะมีความเชื่อมั่นค่ะจากแนวโน้มการทางธุรกิจนะคะแล้วก็มีการวางแผนค่ะพัฒนาประสิทธิภาพนะคะการผลิตแล้วก็ในการดำเนินงานที่ชัดเจนนั่นเองค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะคาดว่าจะมีรายได้ค่ะเติบโตอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 15% นะคะจากปีก่อนค่ะที่ทำได้ถึง 1,080 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
กำไรนะคะก็อยู่ที่ 35.64 ล้านบาทค่ะ
อ๋อค่ะ
โดยกำไรที่เติบโตมาจากตรงนี้นะคะก็มาจากการขยายช่องทางการผลิตค่ะทั้งในประเทศแล้วก็ผ่านทาง modern trade ต่างๆมากขึ้นนั่นเอง
อืม
แล้วก็ได้รับคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นนะคะจากลูกค้าเดิมค่ะในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ในตะวันออกกลางค่ะแล้วก็ในปีนี้ค่ะยังมีแผนที่จะ ขยายตลาดนะเข้าไปในกลุ่มอาเซียนมากขึ้นด้วยค่ะทั้งในประเทศมาเลเซียนะคะฟิลิปปินส์พม่าแล้วก็ลาวค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะราคาปิดตัวนี้นะคะก็ย่อลงมานะคะปิดในบริเวณ2บาท42สตางค์ขึ้นไปสูงสุดคือ3บาท34สตางค์
โอ้โห
แต่ว่าจองเท่าไหร่นะหนุ่ย
จองอยู่ที่บาท20ค่ะพี่ม่อน
อ๋อก็ยังเหลือจองอยู่ 100% อยู่นะคะยังปิดอยู่ที่2บาทยังไม่ขายอ่ะ
ใช่ แสดงว่าแรก
<laughs> ค่ะ
ค่ะไปดูอีกข่าวแล้วกันพี่ม่อนทิปโก้ที่มีข่าวออกมาว่าทางด้านคุณเจริญค่ะสิริวัฒนภักดีได้เข้าไปซื้อหุ้นของทางทิปโก้
ค่ะ ค่ะ น้ำ
น้ำผลไม้
ผลไม้ทิปโก้เนาะที่กระป๋องกระแป๋งที่เราเห็นกัน
ค่ะก็ทางด้านทิปโก้นะคะก็ได้ออกมาปฏิเสธ
ค่ะ
ข่าวแล้วค่ะว่ายังไม่ได้มีการ พูดคุยกัน ก็ออกมา น่าจะเป็นข่าวลือหรือว่ายังไม่ได้มีการเริ่มคุยกันนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะก็ตามเหมือนกันเพราะตามทิปโก้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เห็น่มัน
ใช
ceiling กันนะคะสำหรับหุ้นทิปโก้ก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำผลไม้ผู้บริหารของบริษัทเองก็แจ้งมาชัดเจนนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านว่าหุ้นกระจายในตลาดนิดเดียวเอง
ค่ะ
เดียว70 ล้านหุ้นนะคะก็ที่เหลือเขาก็กอดกันเต็มๆไว้นะคะเขาก็เลยแปลกใจว่าหุ้นมันโอ้
ค่ะ
free float เป็นร้อยล้านได้ยังไงร้อยล้านหุ้นเลยนะคะมันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะผู้บริหารระดับรองผู้จัดการก็ออกมาเลยบอกว่าเฮ้ยเอามาปั่นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยปฏิเสธไม่มี
ค่ะ ออกมา ใช่ไม่มียังไม่มี
แต่ถ้ามีกำไร ว่าจะทำถือมากเลย 70% นั่นเองนะคะ
ก็
แต่ธุรกิจเหล่านี้เองก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันถึงเรื่องราวของการลงทุนไม่มีใครมายืนยันได้นะคะเพราะยังไม่ได้แจ้งตลาด
อือฮึ ยังไม่ได้แจ้งตลาดค่ะถ้ามีข่าวออกมาก็น่าจะออกมาเป็นทางการอีกที
ค่ะ เป็นทางการอันนี้เราก็เล่น inside กันไปเรื่อยๆว่าคุณเจริญจะเอาไม่เอานะคะเพราะเห็นว่าเทรนในเรื่องราวของมารีลูกแมวเหมียว
ค่ะ โอ้โห
น้ำดื่มตามมารีจำได้ป่ะ 3 บาทขึ้นมา100
น้ำผลไม้
บาทอ่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับยุคนี้กับพวกน้ำผลไม้
ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้คนก็รักสุขภาพกันมากขึ้น
ใช่
หันมาดูแลสุขภาพ
ไม่ดื่มโค้ก
อือฮึ
ดื่มน้ำดื่มตาใสตาทีพีไอ ตรงนี้เองนะคะทิปโก้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจมากที่สุดคือแปลกใจมากผู้บริหารบอก พูดยังอยู่ในมือมือมาเลยใครจะมาซื้อต้องมาบอกสิเรื่องอะไรจะมาแอบซื้อในกระดานซื้อในกระดานเท่าไหร่ก็ไม่มีทางที่จะมาเทคโอเวอร์ได้
อ่า ค่ะ อืม ค่ะอืม
ก็ว่ากันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูซิทิปโก้จะกระโดดอีกหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่10 บาท 10 สตางค์
จะขึ้นไปสูงสุดประมาณ10เท่าไหร่พี่ไม่ได้จำนะคะ
อืมค่ะ
ทิปโก้นะคะขึ้นไปสูงสุดในช่วงเช้าคือ11 บาท 40 สตางค์แล้วก็ยืนปิดได้ที่11 10 สตางค์นะคะยังบวก
ค่ะ
12% นะคะก็ขายใหญ่หรือว่าผู้ถือหุ้นใหญ่กอดกอดกอดไม่ไป
อือฮึค่ะ
ค่ะหมดแล้วเหรอ
อีกข่าวหนึ่งได้พี่ม่อน AIT ไหม
AIT ก็ได้ค่ะ AIT จะ100
AIT
บาทแล้วโอ้โหหุ้นตัวนี้เหลือเชื่อจริงๆค่ะ
ค่ะโอ้โหค่ะเพราะว่าทางด้าน AIT นะคะก็ได้ลงมาประกาศค่ะบอกว่าจะลงทุนซื้อหุ้นเคิร์สนะคะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็บริการโทรคมนาคมทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
รวมถึงทางด้านศูนย์ข้อมูลนะคะคิดเป็นมูลค่ากว่า 58.65 ล้านบาทค่ะโดยเข้าถือหุ้นเนี่ย 51%แล้วก็หวังต่อยอดสู่การให้บริการ
โอ้
Cloud Service นะคะเพื่อเป็นการรองรับเทรนด์
โอ้
ตลาดแล้วก็ช่วยขยายฐานลูกค้าทางด้านเอกชนมากขึ้น
โอ้
อืม
ที่ตกใจนี่ตกใจราคาหุ้นนะคะ
ตกใจเลยคะ โอ้เท่าไหร่คะพี่ม่อน
คุณผู้ชมเมื่อเช้า88 บาทขึ้นมาปิดถึง94 บาทสูงสุด95 บาทขึ้นมา 10% น่ะ
โอ้โห
โอ้ แต่จำนวนหุ้นนะติ้วเดียว
<laughs>
คือเจ้าของคงไม่ปล่อยเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับหุ้น AIT นะเป็นหุ้นที่ขึ้นมาโดยตลอดและเป็นหุ้นที่ทางสถาบันเองมีข่าวมาสนใจอยากไปเก็บหุ้นตัวนี้ไว้นะคะก็ดัน
AIT ค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่
อุ้ยราคาดีจังเลย
มีข่าวคราวนะคะมีสตอรี่
ขนาดหุ้นตกกระจายขนาดนี้ AIT ไม่ตกกระจูดเลยกลับพุ่งกระจายเหมือนกันนะคะโอ้
อือหือ อืม
ถือว่าตกมามีคนเอาแน่เลย
ค่ะ ค่ะปีนี้เขาก็ตั้งเป้ารายได้ไว้ด้วยนะพี่ม่อนถึง 5,400 ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
หุ้นดีหุ้นของแข็งของขลังนะคะ
ค่ะ
แต่จำนวนหุ้นน้อยนะพวกน้อยๆเนี่ยวิ่งกับเขาไปค่ะเดี๋ยว เราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าก็มาติดตามในช่วงของราคาทองคำกันนะคะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ